ด้วยเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลาประมาณ ศูนย์เก้าสามศูนย์ น ศูนย์วิทยุหนึ่งเก้าหนึ่ง ตำรวจภูธรจังหวัดลำพูนได้รับแจ้งเหตุมีผู้เสียชีวิต ในสวนลำไยไม่มีเลขที่หมู่ที่แปด ตำบลริมปิง อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน เมื่อได้รับแจ้งเจ้าที่ตำรวจประจำสถานีตำรวจภูธรเมืองลำพูน พร้อมด้วยแพทย์ประจำโรงพยาบาล ลำพูน และเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานจังหวัดลำพูน เดินทางไปสถานที่เกิดเหตุ พบว่าสถานที่เกิดเหตุเป็นสวนลำไยไม่มีเลขที่ หมู่ที่แปด ตำบลริมปิง อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน พบ ศพ ผู้เสียชีวิตทราบชื่อภายหลังว่านายแก้วดู อายุ ห้าสิบเอ็ด ปี สัญชาติพม่า อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อย หมู่ที่แปด ตำบลริมปิง อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน สภาพศพมีบาดแผลที่บริเวณศีรษะ ลักษณะถูกทำร้ายร่างกาย เจ้าที่ตำรวจ ชุดสืบสวนของสถานีตำรวจภูธรเมืองลำพูน จึงได้ทำการสืบสวนสอบสวนพบว่า คนร้ายรายนี้คือนายพัฒน์ สัญชาติพม่า อายุ ยี่สิบห้า ปี อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยเก้า หมู่ที่แปด ตำบลริมปิง อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน จึงได้ร่วมกันไปทำการจับกุมตัวนายพัฒน์ ซึ่งนายพัฒน์ ผู้ต้องหารายนี้ให้การรับสารภาพ ว่า ได้มีเหตุทะเลาะวิวาทกับนายแก้วดูผู้ตาย จึงได้ใช้ท่อนไม้ตีที่บริเวณศีรษะนายแก้วดู จนถึงแก่ความตาย ซึ่งเจ้าที่ตำรวจจึงได้ทำการจับกุมตัวนายพัฒน์ดำเนินคดีต่อไป ฝากถึงพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน หรือต้องการความช่วยเหลือ ท่านสามารถโทรติดต่อมาที่ศูนย์รับแจ้งเหตุฉุกเฉิน หนึ่งเก้าหนึ่ง ตำรวจภูธรจังหวัดลำพูน ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ด้วยความห่วงใยจากตำรวจภูธรจังหวัดลำพูนครับ